เราต้องขอโทษทีที่ไม่ได้ทำคลิป พอดีมันไม่มีเวลาทำ มัน ต้องไปโรงเรียน เราต้องไปโรงเรียน โรงเรียนก็เปิดเทอมแล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปอีกแล้วนะทุกคน ขอโทษทีนะ เราต้อง ต้องไปหาเวลา เอ่อ ทำคลิปนะ เราขอโทษนะ ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะเราไปโรงเรียน ขอ ถ้าทุกคนอยากรู้อายุเราก็จะ บอกนะ อายุเราก็คือเก้าขวบ ชื่อจริงก็น่าจะชื่อฟ้าใส โทษนะทุกคน เออมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะทุกคน บ้านเราก็ จะบอกนะ อยู่ประมาณสระแก้วหรือ วังน้ำเย็นอะ ทุกคนอะฝากคอมเมนต์อะไรก็อะไรก็ได้มาให้นะ กดไลค์กันบ้าง คอยดูคลิปเราตลอดตลอดนะ นะครับ จบแล้วนะทุกคน บาย